สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการประกอบไอหัวบาโซ่ตัวนี้นะครับ เข้ากับตัวลูกหมู 4 นิ้ว โอเคครับผมเริ่มแรกเราก็ มาใส่สเตอร์กันก่อนเลยดีกว่า สเตอร์นี่ตอนใส่นะครับ ลูกค้าต้องดูร่อง ให้มันเข้ากับตัวร่องนี้นะครับ ถ้าใส่คาปูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ขยับให้มันลงร่อง ให้มันลงไป นะครับผม เสร็จแล้วเราก็ใช้ ตัวปิดลูกหมู เอาด้านเรียบนะครับ อย่าเอาด้านที่มีสันโหนกนี่นะครับ เอาด้านเรียบ ใส่ปิดเข้าไป ใส่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะต้อง เรียบแนบสนิทอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ขันให้มันแน่นนิดนึง โอเค ตัวนี้เราก็จะมาดูที่ตัวของชุดอุปกรณ์บาโซ่ เราก็เอาตัวยางตัวนี้นะครับ ตัวยางนี้ลองใส่เข้าไป ดันเข้าไปให้สุดทุกมุมนะครับผม น็อตที่เขาให้มาเราก็ดูเป็น ตัวสั้น เลือกตัวสั้นมา2ตัว เพื่อที่จะใส่ประกับนะครับผม มันจะมี2ฝั่ง ฝั่งที่มีหยัก อันนี้ ให้อยู่ด้าน เดียวกับ กระปุกน้ำมันนี่นะครับผม อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เอาอยู่ด้านเดียวกับกระปุกน้ำมัน ใส่เข้าไป 2-3 เกลียวครับผมให้มันพอไม่หลุดนะครับ เสร็จแล้ว เราก็มานำมาวางที่ลูกหมู ครับผม เข้าไปได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เอาประแจที่ทางเขาแถมมา ขันไป แต่ถ้าลูกค้ามีประแจที่มันดีกว่านี้นะครับ ลูกค้าใช้ประแจของที่บ้านเลย เพราะว่าประแจที่เขาให้มาเนี่ย มันเล็ก จับลำบาก ขัน ข้างละประมาณ 2-3 เกลียวนะครับ ไปเรื่อยๆ อย่าขันด้านใดด้านหนึ่งจนตึงก่อนนะครับ มันจะ ไม่สวยงามและไม่ดีด้วย ค่อยๆขัน ตรงนี้เราต้องขันให้แน่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้ามันโยกไว้ เวลาเราไปตัดไม้เนี่ยมันก็จะเคลื่อนได้ เราก็ต้องให้มันแน่นนิดนึง พอแน่นแล้วปุ๊บ เราก็เอามาดูที่ ตัวตั้งโซ่ ตัวตั้งโซ่นะครับผม มันจะมีร่องนะครับนี่ร่องระหว่าง2ตัวนี้นะครับ เราใส่เข้าไปตรงนี้นะครับให้ร่องมัน อยู่ตรงนี้นะครับอย่าใส่ให้ร่องมันเลยมาอย่างนี้นะครับหรือใส่จมหัวไปทั้งอันแบบนี้ไม่ได้นะครับใส่ให้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วต่อไป เราก็มา วางบาร์กับโซ่กัน ตัว บาร์กับโซ่ เวลาเราใส่โซ่ไปในบาร์เนี่ย ลูกค้าจะเห็นว่า มันจะมีด้านเล็กกับด้านใหญ่ ด้านเล็กที่เป็นศรเล็กๆเนี่ย ชี้ไปด้านหน้าเสมอนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าใส่กลับด้านย้อนมาด้านหลังนี่ตัดไม้ไม่เข้านะครับ แล้วเวลาเราวางบาร์ ตัวตั้งโซ่ตัวนี้นะครับที่เป็นเดือยขึ้นมาตัวนี้ ต้องให้มันตรงกับรูตัวนี้นะครับถึงจะตั้งโซ่ได้แล้วประกบกันสนิทนะครับ เวลาเราวางเราก็เล็งนิดนึง ถ้ามันใส่ไม่ลงนะครับเราก็ไปขันตัว ตั้งโซ่ ขันซ้าย ขันทวนเข็มนาฬิกา เพื่อที่จะให้มัน โซ่หย่อนนะครับแล้วก็ หมุนตามเข็มนาฬิกาให้โซ่ตึงนะครับผม ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับก็ ให้มันมีเดือยขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเข้าร่องของมันพอดี เสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาฝาตัวนี้ประกบ ฝาตรงนี้เราก็รูร้อยน็อตเราต้องเอาให้ตรงนะครับรูร้อยน็อตมันจะตรงกัน ถ้าลูกค้าไม่ต้องการใส่บางใบบางสะเก็ดก็ไม่ต้องใส่แต่ถ้าเกิดจะใส่ให้มันครบสมบูรณ์ก็วางบางสะเก็ดลงไป แล้วก็เอาน็อตตัวที่เหลืออยู่เนี่ยครับ ใส่เข้าไป อีกตัวหนึ่งใส่เข้าไป โอเค ตรงนี้ถ้าเราจะตั้งโซ่นะครับเรายังไม่ต้องขันแน่นนะครับตัวนี้ เราก็ตั้งโซ่ตรงจุดนี้นะครับ ตั้งโซ่จะตึงจะหย่อนก็ตั้งจนเราพอใจนะครับพอสมมติพอเราตั้งจนพอใจเสร็จปุ๊บเราก็ถึงค่อยมาขันแน่น ตัวนี้นะครับ พอเราขันแน่นตัวนี้เสร็จปุ๊บ ตัวนี้ ฝาปิดกระปุกน้ำมัน น้ำมันเนี่ยจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมไม่แนะนำให้ใส่ เพราะมันจะเลอะเทอะ ลูกค้าก็หยอดที่โซ่โดยตรงได้เลยนะครับ น้ำมันที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันอะไรก็ได้ พวกน้ำมันจากน้ำมันเครื่องเก่า น้ำมันเครื่องใหม่ 2T อะไรได้หมด ที่เป็นน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็อยู่ลักษณะนี้ ขันประกบเข้าไป แล้วก็ลอยน็อต เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ